สวัสดีค่ะคุณผู้ชมวันนี้โบก็จะพาคุณผู้ชมมาเพาะเมล็ดผักสลัดนะคะ สำหรับการเพาะในวันนี้นะคะโบก็จะไม่ได้บ่มเมล็ดในกล่องพลาสติกก่อนนะคะแต่ว่าก็จะพาคุณผู้ชมนะ ปักลงฟองน้ำเลยนะคะคุณผู้ชมแต่ว่าก่อนที่เราจะปักลงฟองน้ำนะเราต้องมั่นใจก่อนนะคะว่าเมล็ดพันธุ์ของเรานะอัตราการงอกดีนะคะเพราะว่าบาง ร้านนะคะเขาอาจจะเป็นเมล็ดเก่าเก็บอะไรแบบนี้นะคะในการปักลงฟองน้ำเลยนะคะก็อาจจะ ทำให้เราไม่สามารถรู้ว่าเมล็ดของเราจะงอกทั้ง 100% หรือเปล่านะคะคุณผู้ชมถ้าแบบยังไม่มั่นใจก็แนะนำให้บ่มเมล็ดใส่กล่องพลาสติกก่อนนะคะคุณผู้ชมถ้าเรารู้ว่าเมล็ดของเราอะ งอกดีงอก 100% อะไรแบบนี้นะคะเราก็สามารถที่จะนำปักลงฟองน้ำได้เลยนะคะ สำหรับอุปกรณ์ที่จะต้องเตรียมนะคะคุณผู้ชมก็จะมีถาดเนาะนี่ก็จะเป็นถาดเพาะของเรานะคะแล้วก็จะมีเป็น ฟองน้ำนะคะที่ ยังไม่ได้นวดน้ำนะคะแล้วก็จะมีเป็นเมล็ดพันธุ์ของเรานะคะคุณผู้ชม เป็นเมล็ดพันธุ์แล้วก็จะมีเป็นไม้เสียบลูกชิ้นนะคะที่เราจะใช้ฝั่งทางด้านปลายแหลมนะคะคุณผู้ชมฝั่งทางด้านปลายแหลมนะคะแท็บ เป็นอุปกรณ์ในการจิ้มเมล็ดลงฟองน้ำของเรานะคะอันนี้เมล็ดโบก็ได้เทลงบนตรงนี้แล้วเพื่อที่จะให้เรา จับมาใช้ได้ง่ายๆนะคะคุณผู้ชม ก่อนอื่นเราก็จะต้องนวดนะคะฟองน้ำให้ชุ่มน้ำก่อนนะคะคุณผู้ชม วันนี้เสียงอาจจะไม่ค่อยใสนะคะเนื่องจากว่าเจ็บคอไม่ค่อยสบายด้วยนะคะคุณผู้ชม เป็นอะไรไม่รู้ชอบไอนะคะช่วงนี้ไอ 2-3 วันมาแล้วไอไม่หายสักทีเลยนะคะคุณผู้ชม อันนี้ฟองน้ำเราก็ต้องนวดให้ชุ่มน้ำนะคะคุณผู้ชมให้ชุ่มน้ำเลยเพราะว่าถ้าไม่ชุ่มน้ำไม่อิ่มน้ำเนี่ยไม่ มันก็จะทำให้เมล็ดเราถึงแม้ว่ามันงอกออกมาเนี่ยสักพักหนึ่งมันก็จะแห้งตุยไปนะคะคุณผู้ชมเพราะว่าในฟองน้ำมันก็จะมีโพรงอากาศอยู่ใช่ไหมคะต้องทำให้น้ำเข้าไปแทรกซึมเข้าไปแทนที่โพรงอากาศพวกนั้นทั้งหมดนะคะเราก็ค่อยๆกดไล่ออกแบบนี้นะคะคุณผู้ชมไม่ต้องรีบเนาะ กดไปเรื่อยๆนี่แบบนี้ขยำขยำแบบนี้ไปเรื่อยๆนะคะ นี่เห็นไหมคะพวกนี้จะใสๆนะคะตัวขาวๆแบบนี้ก็คือยังไม่อิ่มน้ำนะคะให้ดูใกล้ๆเนี่ย นี่มันก็จะเริ่มใสขึ้นไหมเห็นไหมคะมันก็จะเป็นใสๆตัวนี้ก็คือยังเป็นขาวๆคือเรายังไล่ โพรงอากาศออกไม่หมดนะคะนี่ก็คือทำแบบนี้ไปเลยนะคะคอยเติมน้ำแล้วก็ขยำขยำแบบนี้ลงไปนะคะ เดี๋ยวโบจะเอาฝั่งนี้ก่อนนะคะเดี๋ยวเอาฝั่งนี้ก่อนให้คุณผู้ชมดูนะคะมันจะได้คลิปไม่ยาวจนเกินไปเนาะ ตัวนี้เป็นฟองน้ำแบบมีขอบนะคะที่โบใช้คือผู้ชมจะใช้แบบมีขอบหรือไม่มีขอบก็ได้นะคะตัวนี้โบซื้อมาพอดีมันเป็นแบบมีขอบนะคะแต่ก็ใช้ได้เหมือนกันนะคะ นี่เห็นความแตกต่างหรือยังนะฝั่งนี้ก็คือเป็นใสๆแล้วฝั่งนี้อาจจะยังขาวๆอยู่นะคะ อันดับต่อไปนะคะคุณผู้ชมเดี๋ยวเราจะขออนุญาตขยับมาทางนี้นิดนึงให้คุณผู้ชมได้เห็นนะคะ นี่ ใช้ปลายไม้เสียบลูกชิ้นนะคะจิ้มจิ้มจิ้มน้ำก่อนนะคะแล้วก็มาแตะที่เมล็ด นี่เห็นหรือเปล่านะคะ เป็นเมล็ดนะคะฝั่งที่มีปลายแหลมๆนะคะก็คือชี้ลงด้านล่างนะคะจะเป็นฝั่งที่รากจะออกนะคะเราจะจิ้มฝั่งนี้ลงไปนะคะคุณผู้ชมเอาลงสักประมาณครึ่งเมล็ดก็ได้นะคะที่จริงเนี่ยเราหว่านบนฟองน้ำเนี่ยมันก็งอกได้นะคะคุณผู้ชมแต่ว่าเราจะจัดการให้เมล็ดผักของเราเนี่ยอยู่ในช่องปกตินะคะแล้วก็ให้รากลงไปในฟองน้ำเนี่ยได้เยอะที่สุดนะคะคุณผู้ชม ใช้มือหรือว่าอะไรก็ได้ข้างนึง นะคะแหวกนิดหน่อยแหวกฟองน้ำนิดนึงนะคะ ชึบแล้วก็ วางลงในช่องนะคะ นี่แบบนี้ อันนี้ก็จะใช้ สำหรับใครที่สายตาไม่ค่อยดีนะคะคุณผู้ชมก็อาจจะยากหน่อยเนาะวิธีนี้ เพราะว่าส่วนมากแล้วโบก็จะใช้เป็นวิธีบ่มเมล็ดในกล่องพลาสติกก่อนนะคะถึงเอามาลงฟองน้ำนะคะ วิธีนั้นก็จะทำให้เราหยิบจับ ต้นกล้าลงฟองน้ำได้ง่ายๆนะคะ นี่เอาลงแบบนี้ เอียงๆก็ได้ไม่ปักตรงก็ปักเอียงๆก็ได้นะคะคุณผู้ชม แต่ว่าตัวนี้มันก็จะลดขั้นตอนไปแบบว่า ไม่ได้เรียงเมล็ดแค่นั้นแหละนะคะคุณผู้ชมก็คือเรามาเรียงใส่ ใน อันฟองน้ำนะคะแล้วก็ วางไว้ในร่มนะคะพอมันเริ่มงอกนะคะเราถึงจะเอาออกรับ แดดรับแสงนะคะประมาณวันสองวันนะคะมันก็จะงอกแล้วนะคะคุณผู้ชม อันนี้โบก็จะวางไว้ในร่มเลยนะคะหรือใคร จะวางไว้ในที่มืดก็ได้นะคะวางไว้ในที่มืดก็ได้นะคะหรือว่า จะวางไว้ในร่มตรงที่แดดยังไม่ส่องถึงนะคะคุณผู้ชม ให้วางในร่มก่อนให้ดูว่ารากงอกขึ้นมาหรือยังถ้ารากงอกประมาณมา 2-3 วันอะไรประมาณนี้เราก็ค่อยเอาออกรับแสงนะคะเอาออกไปวางในที่ที่มีแดดส่องถึงนะคะ วิธีนี้โบก็จะไม่ค่อยถนัดสักเท่าไหร่นะคะคุณผู้ชม แต่ว่าก็ทำได้นะคะ ก็อาจจะช้าหน่อยนะคะ นี่ ชึบลงไปเรื่อยๆเลยแบบนี้นะคะ จนกว่าจะ ถึงจำนวนนะคะที่เราต้องการนะคะคุณผู้ชม อันนี้โบก็จะเพาะเมล็ดกรีนโอ๊กอยู่ 48 นะคะ 48 หลุมนะคะ แล้วก็เป็นกรีนคอร์สอีก 48 หลุมนะคะ ก็คือรวมแล้วก็จะเป็น 96 นะคะ ก็คือ 1 ชุดพอดีเลย 96 ช่องนะคะ ฟองน้ำก็ 96 นะคะ กล่องก็ 12 ใบนะคะ เจาะ 8 หลุม ก็ 96 หลุมเหมือนกัน 96 ช่องนะคะ แล้วแต่ว่าจะเรียกหลุมหรือเรียกช่องก็ได้นะคะคุณผู้ชม มันก็ จะให้เราทำแบบปลูกได้ง่ายนะคะกำหนดจัดการอะไรได้ง่ายนะคะ ถ้าเรานับเป็นชุด อันนี้โบก็พูดขึ้นมาเองนะคะ ก็คือเป็นชุดเนี่ย แล้วแต่ว่าใครจะนับชุดกี่กล่องก็ได้นะคะ ชุดหนึ่งนะคะก็ 12 ใบนะคะ เพราะว่าฟองน้ำ 96 ช่องมันจะแผ่นหนึ่งพอดีเนาะ ยันกับกล่องนะคะ แต่ว่าใครอยากได้แบบเป็นชุดจริงๆก็กล่องสัก 14 ใบก็ได้อีก 2 ใบเอาไว้เป็นกล่องอนุบาลนะคะคุณผู้ชมเราก็จะได้ปลูกแบบ ต่อเนื่องได้ดีนะคะคุณผู้ชม เอาไว้สักวัน2วันแล้วค่อยมาเปิด ดูนะคะแล้วค่อยมาดูนะคะว่าเมล็ดของเรางอกหรือเปล่านะนะคะ อันนี้ที่โบปลูกไว้ 48 ก็กรีนโอ๊กเนี่ยจะ 48 นะคะ เพราะว่า โบก็จะเผื่อไว้อีกนะคะ เผื่อไว้อีกสัก 10 เมล็ดนะคะ เผื่อว่ามีบางเมล็ดในนี้มันไม่งอกนะคะ เราก็จะได้ เอาตัวที่เราเพาะเผื่อไปแทนนะคะคุณผู้ชม จะได้ไม่เสียเวลาเพาะใหม่นะคะ นี่ เอียงๆหรือว่าตรงๆก็ได้นะคะคุณผู้ชมเอียงๆหรือว่าตรงๆก็ได้ ถ้าเราหว่านไปเลยมันก็งอกเหมือนกันนะคะคุณผู้ชมเพียงแค่ว่ารากมันจะลอยแค่นั้นแหละนะคะ อันนี้เราไม่อยากให้รากมันลอยแล้วก็เลยจิ้มลงไปข้างล่างอีกนะคะคุณผู้ชม สมมติว่าเสร็จแล้วนะคะ อันนี้โบก็จะวางไว้ในร่มเลยนะคะ ประมาณวัน2วันหรือว่าไม่เกิน4วันเนี่ยเมล็ดก็จะเริ่มงอกแล้วนะคะ เราค่อยเอาออกไปวางรับแสงกันนะคะสำหรับวันนี้ก็เรียบร้อยนะคะ เดี๋ยวเราค่อยมาอัปเดตกันอีกทีค่ะ
หลังจากเมื่อวานนะคะ เราได้นำเมล็ดปักลงฟองน้ำเรียบร้อยนะคะ วันนี้ก็ครบ1วันแล้วนะคะ ที่เรานำลงฟองน้ำนะคะ บริเวณที่โบวางนะคะ คุณผู้ชมก็วางอยู่ในร่มนะคะ อยู่ในร่มแบบนี้เนาะไม่ได้หาอะไรปิดเลยนะคะ แต่ว่าเมล็ดก็ยังงอกนะคะ คุณผู้ชมแต่ว่าถ้าใครกลัวเมล็ดไม่งอกจะหาอะไรปิดไว้ก็ได้นะคะ ก็จะกันหน้าฟองน้ำแห้งด้วยนะคะ อันนี้ก็เริ่มงอกแล้วนะคะ เดี๋ยวโบจะ ดึงขึ้นมาให้ดูนี่ อันนี้เมล็ดก็เริ่มงอกแล้วนะคะ อันนี้เพียงแค่วันเดียวเท่านั้นเองนะคะ เดี๋ยวพรุ่งนี้เรามาดูอีกทีนะคะ ว่าครบ 2 วันแล้วเมล็ดจะงอกขนาดไหนนะคะ แล้วเราจะนำออกแดดกันค่ะ
อันนี้เพาะเมล็ดครบ 2 วันแล้วนะคะคุณผู้ชมเมล็ดก็ งอกขึ้นมาเรียบร้อยนะคะ นี่ก็ประมาณนี้เลยนะคะ โบดูแล้วนะคะ เราสามารถที่จะนำเอาออกรับแสงได้เลยนะคะ แต่ว่าโบจะเอาไว้อีกสักให้ครบ 3 วันนะคะ ให้ต้นกล้ายืดขึ้นมาอีก สักนิดนึงนะคะ เราถึงจะเอาออกรับแสงนะคะคุณผู้ชมแต่ว่าถ้าใครสังเกตว่า ต้นกล้าของตัวเองนะคะ ยืดขึ้นมาแล้วประมาณนี้นี่ ประมาณนี้โตขึ้นมาประมาณนี้แล้วนะคะ เห็นหรือเปล่านี่ ก็เอาออกรับแสงได้เลยนะคะ ไม่ต้องรอเดี๋ยวต้นกล้าจะยืดนะคะ แต่ทีนี้ของโบเพิ่งพ้นฟองน้ำขึ้นมานิดนึงนะคะ เปลือกก็ยังไม่ออกนะคะโบก็เลยจะเอาไว้อีก ให้ครบ 3 วันนะคะ ถึงจะเอาออกนะคะ ใครที่พอจะ กระเทาะเมล็ดออกแบบนี้ออก เอาเปลือกนะคะ ออกจากใบก็เอาออกได้เลยนะคะ ช่วยเขานิดนึงก็จะดีนะคะคุณผู้ชมแต่ว่าถ้าใครไม่สะดวกก็เอาไว้แบบนี้ก็ได้นะคะ เดี๋ยวเขาก็ จะออกจาก ยอดของต้นกล้าเองนะคะคุณผู้ชมนี่ แต่ถ้าพอมีเวลาก็ช่วยเขาออกนะคะคุณผู้ชมเขาจะได้ไม่เป็น จุดดำๆอยู่บนปลายใบนะคะคุณผู้ชม หรือว่าจะใช้ฟอกกี้นะคะสเปรย์สเปรย์สเปรย์นะคะ เดี๋ยวเขาก็จะหลุดออกเองได้เหมือนกันนะคะ แต่ว่าโบพอมีเวลาโบก็เลยจะช่วย เอาเปลือกนะคะออกจาก ยอดออกจากต้นกล้านะคะคุณผู้ชม โอเค เดี๋ยวเราค่อย มาติดตามดูกันอีกค่ะ ต้นกล้าก็คืออยู่ในร่มครบ 3 วันแล้วนะคะ ก็คือโบเอาเมล็ดลงเย็นของวันพุธนะคะ เย็นของวันพฤหัสก็ 1 วัน เย็นของวันศุกร์ก็1อีก 2 วัน เย็นของ วันเสาร์อีกก็เป็น 3 วัน วันนี้เช้าของวันอาทิตย์นะคะคุณผู้ชม ต้นกล้าโบดูแล้วต้นกล้ามีลักษณะยืดขึ้นมาแล้วสักประมาณหนึ่งนะคะ โบก็จะ เอาถาดนี้นะคะ ไปไว้ในโรงเรือนนะคะคุณผู้ชมยกขึ้นมาเลย นี่โรงเรือนของเรา ชื่อ นี่ก็จะวางไว้ในโรงเรือนเลยนะคะ แล้วเราก็จะเลี้ยงน้ำเปล่าไปอีกประมาณ 5-7 วันนะคะ เราถึงจะเปลี่ยนเป็นน้ำปุ๋ยเพื่อที่จะให้ต้นกล้าของเรานั้นมีธาตุอาหารนะคะ ในระหว่างนี้เราก็เลี้ยงน้ำเปล่าให้ต้นกล้า แข็งแรงมีรากมีอะไรก่อนนะคะคุณผู้ชมเราถึงจะให้ปุ๋ยเนาะโอเค เดี๋ยวค่อยมาติดตามกันค่ะ